พื้นที่ได้ไหม ได้ครับ ที่ที่ผมจับเมื่อกี้เนี่ย มีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์ เดี๋ยวเดี๋ยว ให้เดี๋ยวผมคุยเขาก่อนเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมหาทนายก่อน ผมไปทนายหาทนายเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมบอกเขาหน่อยนะ
record ยาวพี่ record ยาว
พี่พี่พี่ พวกเราอย่าถ่าย พี่ถ่ายผมนะพี่ขอ
ศาลจังหวัดมุกดาหารได้นัดฟังคำพิพากษาคดีที่พนักงานอัยการเป็นโจทยื่นฟ้องนายชัยพลวิภาจำเลยในความผิดข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดไม่กระทำการใดหรือจำยอมต่อสิ่งใดโดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพชื่อเสียงหรือทรัพย์สินของผู้อื่นหรือโดยใช้กำลังประทุษร้าย จากกรณีวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายชัยพลวิภาจำเลยเข้าแย่งไมค์ผู้สื่อข่าวทีวีดิจิตอลช่อง สามสิบสี่ อัมรินทร์ทีวีซึ่งผู้สื่อข่าวช่องดังกล่าวพยายามชี้แจงว่าได้เข้ามาทำหน้าที่ตามปกติ
คนใจเย็น ขออนุญาตผมยังถ่ายผมน่ะ พี่ขออนุญาตผมยังถ่ายผมน่ะ ไม่ ไม่พี่ขออนุญาตผมยัง
หลังจากนั้นได้โผล่เข้าใส่ก่อนทุบหลังสองครั้งพร้อมกับผลักไหล่ก่อนจะพยายามบีบคอและกระชากหน้ากากอนามัยออกชั้นพิจารณาจำเลยให้การรับสารภาพ ศาลพิเคราะห์พยานหลักฐานแล้วจึงพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยเก้า วรรคแรก สามร้อยเก้าสิบเอ็ด เป็นการกระทำกรรมเดียวผิดต่อกฎหมายหลายบทให้ลงโทษในความผิดฐานข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดโดยใช้กำลังประทุษร้ายซึ่งเป็นบทที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบ จำคุก สอง เดือนปรับ หนึ่งหมื่น บาท ทั้งนี้จำเลยให้การรับสารภาพลดโทษให้กึ่งหนึ่งคงจำคุกหนึ่งเดือนและปรับ ห้าพัน บาท พิเคราะห์ผลการชันสูตรบาดแผลผู้เสียหายแล้วไม่ปรากฏอันตรายร้ายแรงและจำเลยได้ลุแก่โทษโดยนำเงินค่าเสียหายมาวางศาลจึงให้โอกาสแก่จำเลยโดยรอการลงโทษจำคุกมีกำหนดหนึ่งปีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา ห้าสิบหก หากจำเลยไม่ชำระค่าปรับให้จัดการตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา ยี่สิบเก้า และ สามสิบ ส่วนที่โจทก์ขอให้นับโทษจำคุกในคดีนี้ต่อจากโทษในคดีอื่นในคดีดังกล่าวยังไม่มีคำพิพากษาจึงยกคำขอในส่วนนี้